เท้า มุทิตามากเกินไปก็ทำให้คนเลวคนดีได้รับคำชมพอๆกัน
หรือว่าคนที่ผิดมีหลักฐานชัดเจน มีตัวอย่างให้เห็นว่าเป็นคนที่ไม่มีคุณธรรมไม่มีศีลธรรม ก็ยังจัดที่จัดทางให้อยู่ในสังคม
ถูกต้อง
ในระดับที่อยู่ในระดับ position ที่ดีตำแหน่งแห่งหนที่ดีด้วย
เขาก็ยังเป็นผู้ทรงอิทธิพลเหมือนเดิม
ฮ่า
นี่เพราะเราไม่มีอุเบกขา ดังนั้นถ้าปฏิบัติให้ถูกต้องเนี่ยเมตตาต้องไปจบที่อุเบกขา
สังคมไทยไม่ควรใช่ไหมคนที่เรารู้สึกว่าไม่มีศีลธรรมทำผิดมามากมากเกินกว่าที่จะให้ตำแหน่งแห่งหนที่จะส่งอิทธิพลกับสังคมเนี่ยสังคมไม่ควรที่จะให้โอกาสเขาใช่ไหมคะพระอาจารย์
คือกฎต้องเป็นกฎไงพระพุทธเจ้าเนี่ย ถึงจะทำดีต่อพระองค์แต่ถ้ามันไม่ถูกต้องพระองค์ก็ไม่เอาพระองค์ก็ลงโทษ
มันอาจจะไม่ถึงกับผิดกฎหมายแต่อย่างน้อยก็ผิดศีลธรรม
ถูกต้องผิดศีลธรรมก็ไม่ได้
ค่ะ
ศีลธรรมนี่ละเอียดอ่อนยิ่งกว่ากฎหมายอีก
เพราะมันจะเป็นตัวอย่างให้คนเห็นว่าแบบนี้ก็อยู่ได้
ถูกต้อง
และเพราะฉะนั้นมาตรฐานการทำคุณงามความดีก็จะไม่เกิดขึ้น
ก็ที่สังคมไทยเราเป็นปัญหาก็เพราะตรงนี้คือเราปฏิบัติธรรมไม่ครบชุด ใครมาเราก็เมตตาหมดเขามาซื้อบ้านซื้อเมืองเราเราก็เมตตาเขา
ค่ะ
เราก็เป็นห่วงเป็นใยชาวต่างประเทศใช่ไหมเวลาไปเจรจาความเมืองเนี่ยเห็นใจชาวต่างชาติเป็นห่วงเอาใจเขา
เอาใจเขาไปใส่ใจเรา
เอาใจเขามากๆจนกลายเป็นว่าอะไร กลายเป็นว่าเป็นอาณานิคมของเขาไปแล้วสังเกตไหมคนไทยเนี่ย
เฮอ ค่ะ
<coughs> จะเอาใจชาวต่างชาติมาก
มีนิสัยเห่อฝรั่ง
ถูกต้องเฮอฝรั่งนี้มาจากไหนก็จากมุทิตาไง มุทิตามากเกินไป ก็ไปยกย่องเขาจนเกินเหตุ สุดท้ายเรามัวจะยกย่องเขาหารู้ไหมว่าเขากำลังทำร้ายเรา
ค่ะ
ขอยกตัวอย่างครั้งหนึ่งมีชายคนหนึ่งเนี่ยเดินไปกลางตลาด เห็นแกะมันกำลังก้มลง แกก็คิดว่าโอ้แกะตัวนี้ดีจังเลยกำลังยกย่องฉันนึกว่าแกะมันไหว้
ค่ะ
จริงๆแกะมันกำลังย่อตัวให้ได้ที่นะแล้วมันจะพุ่ง
มันจะยัน
มันจะยันได้ที่แล้วมันก็พุ่งสุดท้ายมันก็พุ่งเอาเขามาปักแกตายพอดี
ค่ะ
เนี่ยยกย่องคนไม่เป็นมุทิตาคือยินดีต่อคนอื่นแล้วไม่ใช้ปัญญาไม่มีอุเบกขา
ค่ะ
ยกเขาสุดท้ายเขาก็ฉวยโอกาสที่เราไปยกเขานั้นมาเล่นงานเรา
ค่ะ
นี่คือตัวอย่างของมุทิตาที่ขาดปัญญา
ค่ะซื่อสัตย์แต่ขาดธรรมาธิปไตยเป็นชุดเดียวกันเหรอคะซื่อสัตย์กับธรรมาธิปไตย
เป็นชุดเดียวกันซื่อสัตย์แต่ขาดธรรมาธิปไตยก็กลายเป็นเซ่อ เป็นคนดีแล้วเซ่อเป็นคนดีแล้วเชยเป็นคนดีแล้ว รู้สึกว่าตัวเองแน่
ธรรมาพระอาจารย์เคยอธิบายว่าคือคำว่าถูกต้อง
ถูกต้อง
ธรรมาธิปไตยคือการตัดสินโดยใช้ความถูกต้องเป็นหลัก
ถูกต้องซื่อสัตย์นี่เป็นหลักธรรมในชุดทศพิธราชธรรม
ค่ะ
ทศพิธราชธรรมมี10ข้อเห็นไหมก็มี10เหมือนกันนะท่านมาเป็นชุดนะ
ค่ะ
อาชวะหรือข้อที่เรียกกันว่าซื่อสัตย์นี่ดูเหมือนจะเป็นข้อที่
ค่ะ
4คือความซื่อสัตย์แล้วข้อ5ท่านตามด้วยอะไรคือมัทวะความอ่อนน้อมถ่อมตนทันทีเห็นไหม ข้อ4ท่านบอกว่าให้ซื่อสัตย์แต่ข้อ5ท่านกำกับด้วยความอ่อนน้อมทำไม
ทำไมฮะ
ถ้าเราซื่อสัตย์มากๆเราจะเหมือนกวนอู พอซื่อสัตย์แล้วก็คิดว่าฉันซื่อสัตย์นะทำอะไรฉันไม่ผิดอ่ะ ตอนจับโจโฉได้ในกวนอูยังปล่อยเลยเพราะกวนอูซื่อสัตย์ต่อมิตร ทั้งที่ว่าที่ตัวเองออกมาทำสงครามแทบล้มประดาตายนั่นก็เพื่อคนคนเดียวคือเพื่อจะฆ่าโจโฉนั่นแหละ
ค่ะ
แต่พอจับได้นี่กวนอูก็ซื่อสัตย์ต่อโจโฉมาก
ซื่อสัตย์กับซื่อบื้อนี่ใกล้ๆกันไหมฮะ
ก็ถ้าขาดปัญญาก็ซื่อบื้อเลย เพราะฉะนั้นกวนอูก็ซื่อบื้อก็ปล่อยโจโฉหลุดไป
ฮะ
สุดท้ายก็ตัวเองก็คอขาดใช่ไหมล่ะถูกเขาย้อนกลับมาฆ่าเอา
ค่ะ
ดังนั้นพอท่านบอกว่าซื่อสัตย์ปุ๊บตัวที่ตามมาคือมัทวะอ่อนน้อมถ่อมตน นั่นคือถ้าเราซื่อสัตย์แล้วเราอย่าไปยึดติดในความซื่อสัตย์ของเราว่าเราดีเราเก่งเราเด่นที่สุดแล้ว
เพราะฉะนั้นทำอะไรได้ทั้งนั้นเพราะเราเป็นคนซื่อสัตย์
ใช่ใช่ใช่ คือถ้าซื่อสัตย์อย่างเดียวเนี่ยเดี๋ยวกลายเป็นคนดีตัวเดียวอีก
เหมือนกับยกตนเป็นสถาบัน
ก็จะคิดว่าเป็นสถาบันบุคคลฉันซื่อสัตย์นะอย่ามายุ่งกับฉันนะ ฉันเป็นคนดีนะ
ค่ะ ค่ะ
อย่ามาฟ้องฉันนะเนี่ยฉันซื่อสัตย์นะ
ฮะฮะ
ก็กลายเป็นหลงตัวเองอีกเพราะฉะนั้นพุทธเจ้าจึงบอกว่าซื่อสัตย์ไม่พอต้องตามด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน นั่นคือถ้าเราซื่อสัตย์แล้วมีอ่อนน้อมถ่อมตนกำกับจะกลายเป็นคนที่ซื่อสัตย์แล้วน่ารักคือฟังคนอื่นด้วย
อาชวะกับมัท
มัทวะ
วะ ติดกันเลย
คือเวลาที่เราซื่อสัตย์แล้วเนี่ย ถ้าไม่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนเราหลงตัวเอง แต่ถ้าเราอ่อนน้อมถ่อมตนปุ๊บเราก็ยินดีฟังคนอื่นด้วย และยิ่งฟังคนอื่นเราก็ได้ปัญญามากขึ้นใช่ไหม และตัวสุดท้ายที่จะมากำกับซื่อสัตย์ก็คือธรรมาธิปไตย ต้อง
เป็นธรรมะชุดอะไรคะธรรมาธิปไตยอาจจะฟังดูแปลกแยกออกไป
อยู่ในชุดทศพิธราชธรรม
ค่ะ
เป็นข้อสุดท้ายธรรมาธิปไตยคือต้องมีการตัดสินใจโดยธรรม ถึงคุณจะซื่อสัตย์ถึงคุณจะเป็น Mister Clean อ่อนน้อมแล้ว
อ่อนน้อม ยอมอ่อนน้อมรับฟังแต่สุดท้ายต้องฮึดขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเมื่อมันไม่ถูกก็ไม่เอา
นั่นแหละตัวธรรมาธิปไตยคือเอาความจริงเอาความถูกต้องเป็นเกณฑ์ตัดสินสุดท้ายเสมอในทุกๆเรื่อง ถ้าเราซื่อสัตย์อย่างเดียวเนี่ยมันก็กลายเป็นเซ่อได้
โหสุดยอดเลยนะคะ
อ่อนน้อมถ่อมตนอย่างเดียวก็กลายเป็นแหยเป็นยอม
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้ากำกับด้วยธรรมาธิปไตยนะ อ่อนน้อมถ่อมตนก็จะกลายเป็นการอ่อนน้อมเพื่อที่จะเรียนรู้จากคนอื่น
ค่ะ
ซื่อสัตย์ก็เพื่อที่จะเป็นเครื่องมือในการที่จะไปทำงานให้มันสะดวกยิ่งขึ้น
คือคนซื่อเนี่ยมันเหมือนเป็นเกราะป้องกัน
เจริญพร
ค่ะ
แต่มันก็ไม่ได้จบในตัวเองใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
คือ
เดียวก็โดนเขาหลอก
ซื่ออย่างเดียวเนี่ยก็ถูกคนอื่นที่เขากระล่อนหลอกหมดเลย
ค่ะเอาตัวเองไปเป็นหนังหน้าไฟก็ได้
ถูกต้อง
ค่ะ
คือตัวเองไม่โกงอะฉันไม่โกงแต่คนรอบข้างโกง
ใช่ค่ะ
นี่คือซื่อใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าซื่อซื่อเกินไปเซ่อต้องมีธรรมาธิปไตยคือมีปัญญากำกับเสมอ
ค่ะ ซื่อจนยกตัวเองเป็นสถาบัน
เจริญพรดังนั้น
แล้วก็แย่
ซื่อสัตย์นี้ก็คือ ธรรมาธิปไตยนี้ก็คือปัญญานั่นเอง
ค่ะ
มีคนถามอาตมาว่าทศพิธราชธรรม10 ข้อทำไมไม่เห็นปัญญาเลย ก็ข้อสุดท้ายที่ท่านใช้คำว่าอวิโรธนะหรือธรรมาธิปไตยนั่นแหละคือปัญญา นั่นแหละคือถ้าคุณซื่อสัตย์คุณต้องมีปัญญาถ้าซื่อสัตย์และขาดปัญญาก็เซ่อ
ปัญญาคือเห็นถูกเห็นผิด
เห็นความถูกความผิดชัดเจน
ค่ะ
เมื่อมีปัญหาให้ต้องตัดสินใจ อย่าตัดสินใจตามแรงกดดัน
และไม่ลังเล
อย่าตัดสินใจตามสิ่งเร้า
เห็นน้ำตาแล้วก็ใจอ่อนนะคะ
จะต้องใช้ธรรมาธิปไตย
ไม่รู้อะไรถูกอะไรผิด
คือต้องเอาความถูกต้อง
อย่างนี้ไม่ถูกใช่ไหมคะ
ไม่ถูกคืออาตมาได้ดูสารคดีเรื่องหนึ่งของพระนางบูเช็คเทียนนานมาแล้ว
ค่ะ
วันหนึ่งมหามาตย์ของพระนางที่กู้บัลลังก์มาด้วยกันเนี่ยทำผิดกฎมนเทียนบาน ต้องโทษประหาร พอต้องโทษประหารแล้วเนี่ยก็ถึงโรงถึงศาล ไม่มีใครกล้าฟันธงเพราะว่าเป็นมหามาตย์คู่บัลลังก์ช่วยกันกู้ราชบัลลังก์มา พอไปถึงพระนางบูเช็คเทียนพระนางว่ายังไงอมาตย์ก็คิดว่าคงรอดละเพราะว่าเป็นคู่รักกัน แต่บูเช็คเทียนบอกว่า ใจคนก็สำคัญ แต่ถ้าบริหารบ้านเมืองด้วยความรู้สึก บ้านเมืองจะล่มสลายสุดท้ายก็สั่งตัดหัวจริงๆผิดเป็นผิดถูกเป็นถูกความสัมพันธ์ส่วนความสัมพันธ์
อือฮึ
เมื่อมาถึงเหตุการณ์บ้านเมืองแล้วต้องเอาบ้านเมืองเป็นหลักนี่คือธรรมาธิปไตย เห็นไหม
แต่ถ้าเราไม่ได้อยู่ในสังคมที่มีปัญญาก็จะพบว่าลูกพี่ก็จะช่วยลูกน้องเป็นพวง
ถูกต้อง
ผิดถูกไม่สน
สุดท้าย กฎหมายนี่ศักดิ์สิทธิ์เสมอสำหรับคนเล็กคนน้อยพอไปถึงคนใหญ่คนโตกฎหมายก็ทำอะไรไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
กฎหมายก็ หมายกฎ ไม่ใช่กฎหมาย
ค่ะ
นี่ก็อีกตัวอย่างหนึ่งนะ
อนิจจังขาดสติ
อนิจจังที่ขาดสติก็กลายเป็นปล่อยปละละเลย
อะไรมันก็ไม่เที่ยง
เช่น พุทธเจ้าบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีเกิดมีดับใช่ไหมคนก็มองสังคมไทยมันก็เป็นอย่างเงี้ยมันเคยรุ่งสูงสุดมาละโน่นในยุคก่อนต้มยำกุ้ง
ค่ะ
มันขึ้นถึงจุดสูงสุดตอนนี้มันจะดาวลงก็ไม่เป็นไรแล้ว
ค่ะ มันเป็นวัฏจักร
เป็นวัฏจักรก็มีขึ้นมีลงพอพูดอย่างนี้ปุ๊บ
ไปเลย
ก็เลยปล่อยให้สังคมลงเอาลงเอาลงเอาไม่ทำอะไร
พุทธศาสนาก็เคยมีรุ่งเรืองแล้วก็เคยมี
เสื่อมลง
เสื่อม ค่ะ
แล้วก็ปล่อยปละละเลยเลยนะ
ค่ะ
แท้ที่จริงอนิจจัง ความไม่เที่ยงแท้ของสรรพสิ่งพระพุทธเจ้าไม่ได้พูดลอยๆนะพระองค์บอกว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอมีเกิดขึ้นแล้วแตกไปเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นเธอทั้งหลายต้องไม่ประมาทเห็นไหม นี่ข้อที่ท่านต้องการสอนเรื่องอนิจจังคือบอกเราว่าจงอย่าประมาท
ค่ะ
เพราะมันไม่มีอะไรเที่ยงเลยเพราะฉะนั้นคุณอย่าประมาทนะถ้าคุณประมาทคุณคิดว่าทุกอย่างมันเที่ยงคุณจะทุกข์ ท่านสอนอนิจจังเพื่อให้ไม่ประมาทไม่ใช่สอนอนิจจังเพื่อให้อยู่เฉยๆและยอมจำนน แต่คนไทยนี่ปฏิบัติคนละทางเลยนะ
เป็นยังไงคะ
ก็มองดูทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็บอกว่ามันก็เป็นอย่างเงี้ยขึ้นได้มันก็ลงได้ ก็ปล่อยมันไป ก็เลยอะไรอะไรก็ปล่อย